สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พามาดูช้างครับเพื่อนๆวันนี้ <laughs> มาดูช้างเกี่ยวข้าวโพดนะครับ มาดูรถของพี่เขาหน่อย โอ้ยังกิ๊กเลยครับเนี่ย โอ้ได้กี่ปีแล้วเนาะเนี่ย ไอ้จักปีแล้วเนี่ย ได้กี่ปีแล้วรถเนี่ย
เอาปีสามแล้ว
เข้าปีที่3ใช่ไหมโอ้เครื่องของมิซูหรือว่าฮีโน่เนี่ย
โน่
ฮีโน่ โอ้ จะเข้าปีที่3แล้วนะครับเพื่อนๆ เครื่องเป็นฮีโน่ JO8C นะครับ ลองถามเจ้าของรถก่อนนะครับ โอ้ สุดยอดอลังการงานสร้างนะครับ โอ้ถังน้ำมันไฮดรอลิก เป็นตัวเดินขนาด 12 HG นะครับเนี่ย โซ่ 48 ข้อนะครับ ไปแท็กเล่ม 80 เซนตามเคยครับส่วนมากจะเป็น 80 หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูปั๊มตัวเดินหน่อย โอ้นี่นะปั๊ม 23 เลยนะปั๊มคู่นะ สองตัวเรียงกันเลยนะครับ เป็นตัวเดินแยกอิสระนะครับแบบนี้ดีครับเนี่ย โอ้โห เกษตรพัฒนาเจ้าช้างไวไฟนะครับผม รู้สึกว่า ตัวนี้ถ้าเราจะสั่งนะมีให้เลือกทั้ง มิตซูนะครับแล้วก็ฮีโน่นะครับ ถ้าชอบแบบไหนก็โทรไปถามทางบริษัทเองได้เลยนะครับเนี่ยอย่างกิ๊กเลยนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์นี่ยังอยู่เลยนะครับ ปากเกี่ยวก็ เหมือนทั่วๆไปนะครับ เหมือนรถเกี่ยวทั่วไปนะครับส่วนมากเขาก็จะมีขายนะครับปากมันเนี่ย แล้วก็อุ้มนี่ได้3 ตันเลยนะครับเนี่ย ใส่ดีๆจุได้3 ตันเลยครับได้2 เกวียนกว่านะครับ แต่ว่าทางมาตรฐานโรงงานที่เขาลงมาในใบโปรชัวนี่ได้แค่ 2.5 ตันนะครับ แต่ว่าถ้าอัดดีๆได้3 ตันแน่นอนนะครับผม โอ้น้ำหนักนี่ <laughs> หนักมากเลยนะครับ น้ำหนักนี่ 9.5 ตันเลยนะครับเกือบ10 ตันเลยนะ โอ้ มันจะหนักกว่ารถเกี่ยวข้าวทั่วไปนะครับ โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์เนี่ยมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ เป็นแบตสองลูก เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเกี่ยวๆนะครับโอ้ยยังซิ่งเลยนะ ผมแอบมาเห็นแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยว ดูรีวิวรถ รอบๆรถให้ดูก่อนว่า สวยงามขนาดไหนนะครับเนี่ย แล้วก็มิตซูฟูโซตัวนี้บรรทุกได้21ตันเลยนะครับเนี่ย10ล้อคันนี้เนี่ย โอ้ถือว่า จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห แต่ว่าปั๊มนั้นอยู่ข้างในหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ ความชอบของบุคคลนะครับ ถ้าอยู่ข้างในเนี่ยก็ เวลาโดนตอไม้โดนอะไรเนี่ยมันก็ ปลอดภัยดีครับถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะเกี่ยวเอาได้ครับ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียกันไปนะครับ โอ้ เดี๋ยวน้องก็จะซิ่งแล้วนะ โอ้เกี่ยวต่ำมากเลยนะครับเนี่ย วาง หัวเกี่ยวเนี่ย แนบพื้นดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาที่หลบไปแล้วเนี่ยไม่นั้นไม่หวังหัวแตกแน่ๆเลย เดี๋ยวหาที่หลบก่อนนะ ได้ที่หลบแล้ว โอ้โห โอ้คล่องตัวมากเลยนะครับ แม่ เลี้ยวได้ฟึบเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวจะคันเราได้นะครับ ไอ้พวกละอองเนี่ยกลับไปเดี๋ยวผมต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเนี่ย โอ้ วิ่งหนีรถเกี่ยวนี่ว่ายากแล้วนะครับมาเจอรถเกี่ยวข้าวโพดนี่วิ่งหนีแทบไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวจะแตกเอาได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่ปล่อย ไอ้แกนข้าวโพดมาไม่เหมือนของไอ้พวกสิริเจริญนะครับไอ้ที่ว่าอะไรเขาเรียกว่ารุ่น โรงเย็นนะครับตัวนั้น มันไม่ได้พุ่งแบบนี้นะครับ แต่ตัวนั้นก็จะปลอดภัยครับตัวนั้นมันจะปล่อยลงข้างล่างเลยครับแต่ว่าอันนี้พุ่งโอ้โหอย่างกับรถเกี่ยวข้าวเลยแล้วคราวนี้ไอ้ฝักข้าวโพดเนี่ยมัน แข็งนะครับมันมีน้ำหนัก เวลาเจอแรงเบี่ยงออกมาเนี่ย โอเค เรามาถูกทางแล้ว <laughs> ดูดิ แตกกระจายเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ไปผิดทางนะครับหลบเกือบไม่ทันเลยโอ้ คนรีวิวได้โรยลงทุนมากๆเลยนะครับ ผมก็ต้องบุก ป่ามานะครับเนี่ยกลางทุ่งนาแบบนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาครับหาทางไม่เจอนะครับ เพราะไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ <laughs> มาไม่ถูก สำหรับ หน้ากว้างตัวนี้ ปากเกี่ยวอยู่ที่3 เมตรเลยนะครับได้4 แถวนะครับ โอ้ถือว่ากว้าง ใช้ได้ครับ รถเกี่ยวมาตรฐานก็3 เมตรอยู่แล้ว แล้วก็ตู้นวดตัวนี้โห6 ฟุตนะครับ จัดว่าอยู่ในรถใหญ่เลยนะครับตู้นวด6 ฟุตเนี่ย มาทำงานได้ไวครับตู้นวดใหญ่ๆเนี่ยไม่มีปัญจะหมดปัญหาเรื่อง ข้าวโพด ออกตูดนะครับเพราะว่า ร่อนได้ไวครับ ไปแล้ว ขนาดไปตั้งไกลแล้ว <laughs> ยังจะยิงใส่ผมอยู่เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมาดูงานสะอาดหรือเปล่าก็ ใช้ได้นะครับไม่มีเม็ดร่วงมาครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคครับเนี่ย ใช้ได้เลย ก็มาตรฐานอยู่ครับก็ก่อนที่เขาก็ต้อง จะผลิตรุ่นใหม่ๆมาก็ต้องลองผิดลองถูกมาบ้างนะครับ ถ้ารุ่นหลังๆนี่จะดีนะครับ เพราะว่าทดลองมาเยอะครับ ผมไม่เข้าไปใกล้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าคันเหลือเกินครับ ดูดิอย่างเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ยโอ้ดูดิ ผมละชอบไปตอนที่ เลี้ยวกลับลำนะครับแม่อย่างเฟี้ยวเลยนะ ใช้ได้ครับ อยากได้สักลำแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าทำงานแถวนี้เนี่ยมีให้เกี่ยวตลอดนะครับเนี่ย โน้นก็กำลังเขียวนะแปลงนู้นเนี่ย อันนี้ต่อเจ้าเดียวกันนะครับแปลงใน30 ไร่นะครับ ไปแล้วนะครับเนี่ย10 ล้อหนึ่งครับเนี่ย อันนี้10 ล้อที่สอง จะหมดหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะหมดนะผมว่า แต่ว่าราคานี่ ไม่มีข้อมูลนะครับผมเปิดดูใน Google นะครับเนี่ยนะครับก่อนที่จะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ราคานี่เขาไม่ได้บอกมานะครับแต่ว่าต้องมี2 ล้านอัพแล้วครับ ต้องแพงกว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับเพราะว่า ค่อนข้างซับซ้อนครับ การทำงานของรถเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยครับแล้วก็ชุดปากเนี่ย ซื้อใหม่ก็หลายตังค์แล้วนะครับ โปรดระวังอันตรายนะ <laughs> ก็ยังบอกเลยนะ <laughs> ระวังแกนข้าวโพดนะครับ <laughs> อย่าไปใกล้นะเพื่อนๆนะเจอรถเนี่ย เราไม่เคยเห็นเนี่ยเหมือนผมเนี่ยวิ่งเข้าใส่นะโอ้ย อาจจะมี บาดเจ็บเอาได้นะ มาละ เดี๋ยวรออีกสักยกนะครับจะปิดคลิปแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ มาด้วยกันถึงตรงนี้เลยนะครับ วันที่16นี้ขอให้รวยๆทุกคนเลยนะครับผม ไปละผมชอบไปตอนที่เลี้ยวนี่นะครับ เอาอีกสักครั้งก่อนติดใจครับ โชว์สเต็ปหน่อย ปึ๊บ นี่อย่างหล่อเลยนะครับเนี่ยโอ้ <laughs> ดูเพลินเลยนะครับผมเนี่ย โอเคครับผมวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ